อ่ะก็โอเคก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกๆท่านกันอีก ครั้งหนึ่งนะครับโอเค ก็วันนี้ผมจะมาทำ ฟาร์ม เอ่อฟาร์ม เมลอนแล้วก็ pumpkin pumpkin นะก็คือแบบนี้มันแบบมันดูเชยไปนะ โอเคนะครับ เดี๋ยวตอนนี้ผมก็ได้ทำการลง shader ไปแล้ว นิดนึงโอ้เสียงอะไรเนี่ย นะครับ มันก็จะดูแบบ ดู shader แบบก็จะแสบๆตานิดนึงแต่ก็พอเล่นได้แล้วนะ อ่าโอเคเดี๋ยว เอา seed มา melon seed โอ้มีเยอะจะตาย cocoa bean seed มีเยอะนะ โอเคเอานี่มาสิ่งที่เราต้องเตรียมก็คือ โอเคพวกนี้เฮ้ยเดี๋ยวนี้ไม่ได้เราจะเก็บตัวนี้ไม่ได้ เดี๋ยวเราเอาเก็บ ตรง ขี้ก็ได้เวลาที่เราต้องได้ โอ้โห แบบนี้เลย แจ๋วแจ๋วแจ๋ว texture pack นี่สวย shader shader โอ้โห โอเคเดี๋ยวเราจะทำตรงนี้แหละเออผมมีอะไรจะบอกทุกคนด้วยเพราะว่าตอนนี้ผมเจอ หมู่บ้าน เอ บี ซี เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ โอ้ผมก็จะแหลกนิดนึงแหละต้นไม้ขยับได้นะ โอ้โหนึกว่าจะนึกว่ามาครับในคอมมาเนี่ย texture อย่างสวยโอเคมาถึงตรงนี้แล้วมาตรงนี้ ผมได้ไถเป็นทางไว้แล้ว โอเคมาทางนี้มาทางนี้ มาทางนี้มาทางนี้ โอเคแล้วก็มาตรงนี้นั่นไงหมู่บ้าน เอ บี ซี ตรงนี้ นะครับ villager นะ แต่เราจะยังไม่ไปยุ่งกับพวกเขานะ เดี๋ยวเราค่อยไปยุ่งใน part ต่อๆไปแต่ตอน part นี้ทำฟาร์มใหม่ก่อน ใส่ shader ปุ๊บ lag ปั๊บเลยนะอือหือ ดูก็รู้เลยแหละ เจอป่าใหญ่เข้ามานี่ lag แน่นอน โอเค เราต้องได้เวลาทำตอนนี้แหละไม่งั้นนี่ ไม่เสร็จแน่นอนวันนี้ โอเคเริ่มจากถางข้างบน อ่าโอเคถางข้างบนเท่าไหร่วะแต่แล้วแต่ว่าเราจะ ถางเท่าไหร่เนาะ ก็เริ่มจากหนึ่ง สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าอ่ะเก้า หนึ่งสองสามสี่ห้า หก เจ็ดแปดเก้าหนึ่งเอ้ย โอเค ถ่ายแล้วแต่เราจะจำเป็นเนาะ โอเค ถ่ายแล้วๆนี่แหละ แล้วก็ แล้วก็เว้นตรงนี้ไว้ หนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วก็ขุดตรงนี้ แล้วก็หนึ่ง สอง สาม ให้เรา เราเก็บดินตรงนี้มา แป๊บหนึ่งวัดระยะแป๊บ โอเค โดด เราจะได้อยู่หลายๆแปลงเลยนะ อืม โอเค เดี๋ยว โอเค ตรงนี้เรา เรา เราต้องรอให้มันเป็นดินเขียวแล้วถึงเราจะ ไม่ได้สรุปตรงนั้นเราตรงนี้สิบนะ สิบ โอเค เดี๋ยวเราค่อยเอา ดินพวกนี้มา อ้าว เดี๋ยว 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 ไม่ใช่ ไม่ใช่ มันก็ใหญ่อยู่นะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ ขอวัดแป๊บ โอเค เอาน้ำมาตรงนี้ โอเค เราน้ำมา แล้วกูจะขึ้นยังไงล่ะทีนี้ โอเค เดี๋ยว ทำบ่อน้ำ Infinity ก่อนแป๊บนึง ทำบ่อน้ำ Infinity แป๊บ โอเค มาตรงนี้หนึ่งแล้วใช่ไหม ตรงนี้เราก็จะ ทำให้มันเป็น ที่ทาง ไม่ใช่ที่ทาง ที่น้ำยาวๆเลยเนาะ โอเค เดี๋ยว เอามาอีก วัดไป โอเค แล้วก็เอาน้ำจาก ตรงกลางมาใส่ตรงนี้ โอเค เราทำ ตรงนี้ เฮ้ย เราต้อง วางซีดก่อน มันต้องวางซีดก่อนนะ เอ่อ อันนี้เป็น เมลอนแล้วกัน เป็นเมลอน ตอนตอนนี้ก็เป็นที่ผลมันจะออกใช่ไหม ไม่ ไม่ต้องมาใกล้เลย แล้วอันนี้ อันนี้เราไม่ใช้ เราก็เหยียบทับไปแล้วเราก็ โอเค แล้วก็ ตรงนี้จะเป็น พัมกิน เฮ้ย เดี๋ยว พัมกินเรามาวะเนี่ย เอามาอยู่ไม่ใช่ แต่ทำไมมันเหลือตรงนี้นิดเดียวอ่ะ โอเค เฮ้ย พัมกินเราไปไหนหมดวะเนี่ย แล้วก็อันนี้ก็ปล่อยมันทับเนาะ แล้วเราก็จะเอา เอาตัวนี้ มากดย่อแล้วก็ โอเค วางแบบข้างบนแบบนี้ ไม่ใช่ ไม่ใช่จะปิด โอเค วางแบบนี้ แล้วก็ปิด ปิดข้างบน เพราะมันเป็นครึ่งบล็อกเนาะ มันเป็นครึ่งบล็อก เท่านั้นเอง ตรงนี้หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม สี่ โอเค เดี๋ยวดินมาวางตรงนี้ ไม่ใช่ วางตรงนี้ ใช่หรือเปล่าวะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ตรงนี้เป็นน้ำ โอเค วาดผิดอีกแหละ ตรงนี้จะเป็นน้ำ ตรงนี้ โอเค แล้วก็เพิ่มมาอีก สรุปเราเพิ่มมากี่บล็อกแล้ววะเนี่ย ไม่รู้นะครับ อ้าว เฮ้ย ไม่ใช่อันนี้ วางทับไป โอเค แล้วก็เอาน้ำมา เอาน้ำมาตรงนี้หนึ่ง แล้วก็ เอามาอีก เป็นสอง แล้วก็เอามาอีก เป็นสามมาแล้วก็เอามาอีก เอามา เอามาเรื่อยๆ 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 โอเค ตรงนี้จะเป็น เลมอนเหมือนเดิม เมลอนเรารู้สึกว่ามันจะเยอะมากๆ ตรงนี้ไม่ได้ใช้ โดดทับ โดดทับ เฮ้ย โดดทับดิ ยุ่งยากใช่ไหม อ่า โอเค ตอนนี้เราก็ถางมันเป็น เอ่อ ตรงนี้ ตรงนี้เราก็ โอเค ค่อยๆมา ค่อยๆมา เอ้ย ไม่ใช่ เฮ้ย เดี๋ยวจะมืดแล้วเหรอ จะมืดแล้วจริงเหรอเนี่ย อื้อหือ จะมืดจริงเด้อ โอเค เดี๋ยว กลับไปนอนก่อน เนาะ ไม่อยากให้ม็อบมันเกิด โอเค ไป ไปกัน ไปกัน ซีดเมลอน อ่า เราต้องเอาอันนี้มาด้วย เฮ้ย เมื่อกี้ก็เอามาแล้วไม่ใช่หรือว่า หรือว่าอยู่บ้านนู้น ถ้าอยู่อีกหลังหนึ่งเราก็จะไปเอามาอีกนะ <coughs> เดี๋ยวเอาพวกนี้มาคราฟก่อน มาคราฟให้เป็น ให้เป็น นี่เครื่องอะไรอะ เอามาทำให้มันเป็น นอนก่อนดีกว่า มืดละ โอเค เช้าแล้วทุกคน โอ้โห ตัวอะไรนี่ ตัวอะไรนี่ อยู่กันตรึมเลย อยู่กันตรึมเลย เฮ้ย ทำไมไม่โดนวะ ไม่โดนก็ให้มันรู้ไป โอเค เดี๋ยวเอา ทำเป็น เตาเผา เป็นเตาเผาก่อน แล้วก็ ต้องกลับไปเอา ต้องกลับไปเอาของ อีกแล้ว ก็ต้องกลับไปเอา เมลอน ที่เราก็มาถึงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้ โอ้โห ก็เอาเรื่องอยู่เหมือนกันนั่นเนี่ย โอเคเดี๋ยวว่าออกไข่ด้วยแจม เดี๋ยวเอามาทำเป็น โอ้โหจะพอหรือเปล่าเนี่ย อะไรเจ้ามาตัวน้อย แล้วก็เอา ตรงนี้ ออกไปโอเค เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อืมอืม โอเคตรงนี้แล้วก็ ไถ ตรงนี้ เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ใช่แล้ว โอเคเดี๋ยวรอให้มันเขียวเราค่อย ไถมันอีกทีนึง โอเค แล้ว ด้านข้างนี้เราจะเหลือไว้นะครับ เราจะเหลือไว้ เอากล่องอะไรประมาณนี้มาไว้ <coughs> มาวางไว้ตรงนี้หนึ่งหัวมุมหนึ่งกล่องแล้วก็ ตรงนี้หนึ่งกล่องฟากนู้นก็เป็นอีกหนึ่งกล่อง แล้วตรงนี้เอาทอชออกหนึ่งกล่อง เป็นสองกล่องเลยดีกว่า เพื่อที่จะ ดูสวยงาม แล้วก็ใช้ได้ประโยชน์ได้นะฮะ วางผิด โอเค แล้วก็วางอีกอ่า นี่ก็หลังจากนั้นเดี๋ยวเราค่อย ดูอีกทีนะว่ามัน จะเป็นยังไงโอเคงั้น พานี่ไว้ก่อนเนาะเดี๋ยว ของมันไม่ครบอ่ะทุกคนนะก็เอาเท่านี้ก่อนเนาะเดี๋ยว หลังไมค์จะต่อยังไงก็ค่อยว่าอีกทีเนาะโอเคเจอกันคลิปหน้าครับคลิปนี้ โปรดติดตาม part ต่อไปนะครับโอเคเจอกันคลิปหน้าคลิปนี้ไปแล้วเดี๋ยว